ครับวันนี้มาดูขั้นตอนการสร้างบ้านของทีมงานช่างพัดนะครับทรง D ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับผม ที่อุดรธานีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรครับหลังนี้ เราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ หลุมเสาเอกเสาโทอันนี้เหล็กเส้นเสานะครับหกเส้น นะครับตั้งเสาเอกเสาโทครับผม นะครับ พอตั้งเสาเอกเสาโทเสร็จก็เทฐานเลยนะครับเทฐานเสาเอกเสาโทไว้ อ่าเสร็จแล้วก็ก่อฐาน footing นะครับผมเนี่ย footing เทเสร็จแล้วก่อเสาเอกเสาโทจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งเสาเหล็กเส้นเลยครับผม ในวันเดียวกันนี่แหละครับ เสร็จแล้วเทตอหม้อเทลีนเลยครับลีนท้องคาน ถมดินแล้วผูกเหล็กคานครับผม ผูกเหล็กคานพอผูกเหล็กเสร็จก็เตรียมเข้าแบบเลยนะครับ เอาเข้าแบบคานครับผม เข้าแบบคานเสร็จเทคานครับใช้คอนกรีตสองแปดศูนย์นะครับผม strength สองแปดศูนย์ นี่ครับเทคอนกรีต แกะแบบเสร็จก็เดินท่อปลวกครับผมเดินท่อปลวก เดินท่อปลวกระบบประปาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เอาถมดินนะครับถมดินปูพลาสติกผูกเหล็กเลยครับผม พอเสร็จแล้วปูพลาสติกเสร็จแล้ววางเหล็กเสร็จแล้วเทพื้นเลยนะครับเทพื้นเสร็จแล้วเร็วๆเลยนะครับ เทพื้นเสร็จแล้วตั้งเสาครับผมตั้งเสาเทเสา เสาเทเสาเสร็จทำระดับบ่มเสานะครับใช้พลาสติกบ่มเสา นี่แหละครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยโล่งๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอเทเสาเสร็จ เอาเหล็กโครงหลังคามาแล้วครับผมเป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยทั้งเหล็กทั้งไม้เชิงชายมาส่งแล้วเตรียมจะขึ้น เอาขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงหลังคา เนี่ยนะครับโครงก็จะเป็นเหล็กถักออกมาประมาณนี้นะครับเป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมด นี่ครับองศาหลังคาก็ตามแบบนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นหมาแหงนนี่แหละครับผม นี่ครับเหล็กค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับหลังนี้ เอาละครับโครงเหล็กเสร็จแล้วก็ติดเชิงชายแล้วก็มุงหลังคาเลยครับเพราะแดดร้อนมากเลย ช่างข้างล่างจะได้ก่ออิฐนะครับก็จะขึ้นก่ออิฐแล้ว นี่ครับข้างล่างก็ก่ออิฐไปช่างเหล็กก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ด้านในเริ่มก่ออิฐทำเสาเอ็นทับหลังนะครับ จับเสียมแล้วก็ฉาบ ฝ้าภายนอกช่างก็ทำคู่กันไปด้วยเลยนะครับ เดินท่อร้อยสายไฟก็ช่างไฟทำนะครับเนี่ยหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับก่ออิฐเสร็จติด นะครับบ้านเออบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นสามห้องนอน หนึ่งห้องโถง สองห้องน้ำนะครับ มีระเบียงนะครับหนึ่งห้องครัว นี่แหละครับข้างด้านหน้าพอเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับทาสีฝ้าภายนอกแล้วก็สีผนังเชอร่าด้วยนะครับ ทาสีไว้ก่อนจะได้ทำงานอย่างอื่นได้นะครับไม่หกลงมาโดน ด้านในก็ปูกระเบื้องผนังห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ นะครับช่างก็จะเริ่มตกแต่งภายนอกแล้วครับติดบัวนะครับติดบัวกรอบหน้าต่างบัวบนบัวล่าง แล้วก็เหล็กโชว์นะครับเหล็กโชว์เหล็กโชว์หน้าบ้าน เนี่ยครับ นี่ครับเหล็กราวระเบียงก็จะติดก็เหล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ลวดลายของเหล็กนะครับ นี่แหละครับ ด้านหน้าถ้าเรามองไปก็จะอยู่ประมาณนี้ด้านในก็ทำฝ้าเลยนะครับพอทาสีรองพื้นเสร็จแล้ว ฝ้าส่วนใหญ่จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟทั้งหมดทุกห้องนะครับ นี่แหละครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหมดนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ฝ้าจะเป็นฝ้าแผ่นฟอยล์ทั้งหมดเลย เอาละครับเริ่มปูพื้นกระเบื้องเลยนะครับเป็นพื้นห้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมาลงอีกทีนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ